ครับสำหรับตอนนี้ก็ ตั้งการเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกนี้เตรียมเทปูนนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับแบ่ง2ห้อง ห้องนอน บ้านกว้าง 13 เมตร ยาว 15 เมตรนะครับ แบ่งห้องห้องละ 5 เมตร ห้องน้ำ3 เมตร ซอยคานกลางนะครับ เพื่อที่จะวาง แผ่นพื้น นะครับ